สวัสดีครับวันนี้บังจะมารีวิวเครื่องยิงกระดาษ มาเดี๋ยวบังจะมาพับให้ดูนะ นี่ ใครมีกระดาษ นี่คือกระดาษ100 ปอนด์ ทำเป็นตัวเครื่องพับเครื่องยิงจรวดนะครับ กระดาษ100 ปอนด์เนี่ยครับ
ทำไมถึงต้องเป็น100 ปอนด์นะครับ
เพราะมันจะแข็งและแบบยืดยางได้ถ้าแบบเป็นกระดาษ
อืม
A4 แบบมันจะงอแบบเนี้ย ก็กระดาษ A4 จะเอาเป็นพับจรวดเพราะว่ากระดาษ100 ปอนด์มันจะหนักเกินนะครับ
ครับ
มา นี่วิธีการพับ
จรวดนะ
เรามาพับกันเลย
หนูขอจรวดนะ
ไม้
หนูปั๊บมันมองได้ไหม
มันพับมันไม่ได้ เดี๋ยว
พับเสร็จแล้วก็กรีดให้เรียบใช่ไหมครับ
ครับ มันหนาหน่อยเลยต้องใช้
อืม
อะไรมันทาบ
บอกเอาปรับจรวดมาเนี่ย
นี่ อย่า นี่
แล้วก็พับครึ่งอีกทีอะครับ
ครับ
แล้วก็ลูดกรีด
นี่แบบนี้
ให้เรียบ
มาอีกไหม
แล้วก็อีกที
แล้วก็อีกด้านหนึ่งพับครึ่งอีกทีหนึ่ง
นี่แบบนี้เลย กรีดอีกให้มันเป็นแบบนี้เลยนะนี่
อ่าครับ
นี่
สี่ส่วนเท่าๆกัน แล้วก็พับอีกเหรอคะ
พับอีกครับ พับอีก
ครับ
พับอีกด้านหนึ่งพับทั้งสองด้านเลยนะ
โอเค
นี่จะได้เป็นแบบนี้เลย นี่จะได้เป็นแบบนี้ นี่เป็นแบบนี้
อ่า
นี่เราจะเอาตัวยางแม็กไว้ตรงนี้ แม็กไว้ที่ปลาย
ครับ
แม็กยาง นี่ จุดจึง นี่ แล้วบางทำแบบนี้ด้วย
ทำยังไง
เนี่ยพอเราได้แบบนี้เสร็จใช่ไหม เราก็เอายางมาเลย นี่มันจะได้เป็นแบบนี้
อ่าพับใช่ไหมพับกลับมา
ครับ แล้วก็เนี่ย ทำไมมันไม่ถึง
มันยาวเกินไหมตัดไหมลูก
ลองตัดนะฟันหยิบกรรไกรมาให้บางหน่อย
ครับ เพราะยางมันจะตึงใช่ไหมครับ
รู้กัน
ครับ แบบมันยาวเกินมันใหญ่เกิน
มันยาวเกินใช่ไหมคะตัดออกนิดนึง ตัดปลายมันออกใช่ไหมครับ
ครับ ประมาณนี้
แล้วก็ลองมาดึงยางกันใหม่
ดึงยาก
ดูว่ามันจะถึงไหม
ถูกไหม ถึงไหม
อ่ะไหนลองอีกทีถึงไหม
ถึงครับ
ไหนเพื่อนๆดูวิธีดึงยางหน่อยลูกดึงจากไหนถึงไหน
นี่ จากด้านตรงนี้เลย
ครับ
ที่เราแม็กไว้
อ่าฮะ
ไปแบบนี้เลยนี่
อ๋อดึงให้สุดปลายมาเลยนะ
ครับเนี่ยเราจะวางเครื่องบินไปแบบเนี้ยแล้วก็พอดึงแบบมันจะดีดไปเลยอ่ะ
อ่า แล้วก็ทำอีกอัน
<laughs>
นี่เครื่องบิน
หนึ่งเหรอ
ไม่ทำเครื่องบินเลย
นี่บังนี่เครื่องบิน
ไม่ใช่
อ๋อนี่บางจะพับเครื่องบินใช่ไหมครับ
เนี่ย ครับ ต้อง พับยังไงก็ได้นะครับแต่บางจะใช้
เครื่องบินกากใช่ไหม
สูตรนี้เลย
นี่เครื่องบิน
นี่ เครื่องบินนี้เลยตัวนี้บางจะชอบมากที่สุดนะ แบบถ้าแบบไม่ได้ร่อนนานนะ แบบมันไปกลับแบบมันไปไกลอะมะ
ครับ
ไม่บังทำตามน้องหรอก
ตัวนี้เลย
บังทำตามน้องหรอก
นี่แบบนี้เลย
บังทำตามน้องหรอก
อ่า น้องก็พับเป็นใช่ไหมแบบนี้น้องเก่งน้องทำได้แล้ว
มานี่เป็นเรือก็ได้นี่แบบนี้
ครับ โอ้ อ่า
ดูบังดีกว่า
นี่
อ่ะน้องน้องดูบังไปลูก
บังนั่นมาบังพับตามน้องหรอกนั้นอ่ะ ทำไมไหมอ่ะเนี่ย
ไม่ต้อง นี่จะได้เป็นหัวแบนแบบนี้เลย นี่ห
โอัเค
วแบบเนี้ย
เดี๋ยวแป๊บนึงเมื่อกี้มองไม่เห็นลูก
นี่หัวแบบนี้เลย
อ๋อหัวมันจะไม่แหลมเนาะ
ครับ
แล้วก็
แล้วเวลาเราใส่เราต้องใส่แบบนี้นะ แบบให้มันแบบไปอยู่ที่ปลายยางแบบเนี้ย
ได้
นี่ครับจะเป็นแบบนี้เลย
ครับ
นี่ แล้วนี้มันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมมะ
ครับ
มันจะเป็นที่ดีดแบบเวลามันปล่อยอะ
อ่า
แล้วก็แบบมันจะไปอะมะ
ครับแล้วเราก็
นั่นแหละ
มันก็จรวดใส่ตรงนั้นเลยใช่ไหมครับ
ครับ
อ่าเดี๋ยวลองดูซิใส่ดูซิ
มาเดี๋ยวบังขอเวลาแป๊บขอดัดแต่งแป๊บนะ
ครับผม
นี่ นี่แล้วก็เสียบจรวดลงไป นี่เสียบไปเลย
อ่าโอเคไหนลองดูซิ
นี่แบบนี้ ก็
โอ้
เอ้ย
เล่นมันแต่ว่าขอเล่นมา
เดี๋ยวเราไปเล่นตรงด้านหน้ากัน
นี่บังจะใส่บังจะทำเครื่องยิงก่อนนะ
ครับ
นี่บังทำเครื่องยิง
อ่ะเตรียมแล้วดึงหนังยางแล้วแล้วก็เอาจรวดใส่เข้าไป
ครับ
น้องเอาจรวดให้บังเลยครับ
เดี๋ยวบังขอดัดแต่งก่อนแป๊บ
บังให้น้องเล่นมั่งนะ
เดี๋ยวตา เอ้า มันไปแบบเนี้ย เดี๋ยว นี่
อ่าโอเค
นี่มาฟังพร้อมแล้ว
น้องเล่นมั่งนะ
เอามาก่อน
น้องขอเล่นมั่งนะ
โอเคบังให้เล่นเองแหละ นี่ปักจรวดไปเลย
อ่ะ ไหนลูก
ปักจรวดไปแบบนี้
อ่ะทำเหมือนเมื่อกี้เลยเนาะ
นี่
แล้วก็ยิง โอ
ยิง
้
ตึ้ม มาก่อนบางจะลองยิงเดี๋ยวบางจะมาลองยิงแบบขึ้นฟ้า
โอเค
โอ้โห
ครับ
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ตื่นเต้นตื่นเต้น
นะฟังก่อน
ยิงให้ถึงไปจุดนู้นเลยนะ
ครับ
มา นี่
หนึ่งสองสาม โอ
โอ้โห
้
มา
เดี๋ยวบางทำให้น้อง ลองยิงสักครั้งหนึ่ง
เหนื่อยนะ เดี๋ยว เอา เดี๋ยวเอาใส่จรวด
มึงใส่
ให้น้องยิง
เฮ้ย
ยิงข้างบน
เอาไปเลย เอายิงขึ้นข้างบนเลยเหรอลูกอ๋อลมพัดลมพัด
ไม่ได้ค่ะมันจะลองยิงแบบขึ้นไปด้านบนนู้นแบบ
ขึ้นข้างบนใช่ไหม ตรงนั้นลมพัดระวังลูก
ครับ
อ้าว
นี่
โอ้โห
ลมพัดจริงอ่ะเอาฟางทำเองเลย
ลมพัดลมแรง เดี๋ยวแป๊บนึงอ้าวของน้องนี่รอบของน้อง
มา มันจะไม่ให้ผ่านไปได้หรอก
ไป
1 2
โอ
มาเดี๋ยวบาง้จะลองไปด้านนอกมาแบบนี้สังเกตลม
อ๋อ
แล้วก็ดูว่าลมไปทางไหนอ่ะ
ครับผมไป
คอยดูนะ ลองแบบมาที่โล่งๆบ้างอ่ะแบบไม่ต้องติดอะไรอ่ะ มา บังก็ไม่แน่ใจนะว่าจะทำได้ไหม
มานั่งปานลงดีกว่า นั่งลงไป
เพราะว่ามันมีลมอ่ะมะ
ครับมันมีลมลูกข้างนอก
ตั้งใจสู้ไม่สู้ตายใจ
วันจุ
กระสุน
เตรียมพร้อม
ลมมันแรงไหม
ยิงได้ ปังปัง
บรรจุเครื่องบินเตรียมพร้อมยิงได้
โอ้
บังว่ามันไปทางนี้ไหม
ใช่ใช่มันไปทางนี้แหละมันก็ได้อยู่
มันไปทางนี้
ทางนั้นได้อยู่
ไม่ มา
น้องเล่นนะน้องขอเล่นนะ
ปัง เดี๋ยวก่อน นี่มาเดี๋ยวบางจะลงใหม่นะไปฝั่งนู้นบางจะไปตามลมเลย
ครับ
รู้ลมแล้ว
ตรงนี้ก็ได้ลูกตรงนี้ก็ได้เนี่ยตรงนี้ได้เลย ตรงนี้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  ได้เก็บง่ายเดี๋ยวมันไม่หล่นบนรถอ่ะโอเค
ไปทางไหน
ทางนี้ เดี๋ยว โอ
ไปแล้ว
้